จากอิทธิพลพายุโซนร้อนนังกาทำให้มีฝนตกลงมาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะด้านชายแดนเทือกเขาพนมดงรักมีฝนตกปล่อยๆทำให้มีน้ำตามท้องทุ่งนาห้วยหนองคลองบึงอ่างเก็บน้ำสิบหกอ่างในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษล้นสปิลเวย์แล้วเจ็ดอ่างโดยเฉพาะอ่างที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาดังเช่นที่อ่างเก็บน้ำห้วยด่านไอเป็นอ่างโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในบริเวณเชิงเขาพนมดงรักตำบลละลายอำเภอกันทรลักษ์ปริมาณน้ำที่อ่างเก็บกักได้ แปดจุดศูนย์สาม ล้านลูกบาศก์เมตรวันนี้ปริมาณน้ำ แปดจุดหกหกสอง ล้านลูกบาศก์เมตรล้นสปริงเวย์ไหลเติมเข้าไปในลำห้วยขยุงแล้วซึ่งน้ำในห้วยขยุงวันนี้น้ำยังไหลเคลื่อนตัวได้ดี ด้านนายประวิตร รัตวานปลัดอำเภอรักษาราชการในอำเภอกันทรลักษ์กล่าวถึงสถานการณ์น้ำด้านชายแดนเขาพระวิหารว่าสถานการณ์น้ำของเขื่อนต่างๆในพื้นที่ วันนี้น้ำเกือบเต็มอ่างทุกอ่างจากการติดตามข่าวกรมอุตุนิยมวิทยาทราบว่าจะมีพายุเข้ามาอีก สองสาม ลูกซึ่งน่าจะเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในที่ลุ่มต่ำ ซึ่งทางอำเภอได้แจ้งเตือนให้ระมัดระวังการเตรียมความพร้อมถ้าหากมีฝนตกลงมาปริมาณฝนมากขึ้นให้อพยพหรือเคลื่อนย้ายสิ่งของของสัตว์เลี้ยงที่อาจได้รับความเสียหายได้ทันท่วงทีขณะที่สถานการณ์ด้านอำเภอขุนหาญอ่างเก็บน้ำห้วยตาจูและฝายป่าอ้อได้ล้นความจุอ่างเก็บน้ำเช่นกันน้ำไหลเข้าท่วมถนนและพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านในตำบลโนนสูงซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มเป็นชุมชนแรกๆที่อยู่เชิงเขาแถบชายแดนไทยหากมีฝนตกตกหนักอย่างต่อเนื่องก็จะเกิดน้ำล้นลำห้วยไหลเข้าท่วมถนนนาข้าวบางครั้งก็ท่วมชุมชนเป็นประจำทุกปี